สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะคะ และของเล่นที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ นี่ค่ะ เจ้า bearbrick สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะตอมนะคะ เจ้าหนูอะตอมหรือว่าเรียกกันว่า astroboy นั่นเองนะคะ มาดูกันเลย อันนี้เป็นกล่องนะคะ กล่องน่ารักมาก ชอบมากเลยก็เป็นตัวเจ้าหนูอะตอมนะคะ อ่าหมุนให้ดูนะคะ นี่ด้านข้างก็จะมีรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว bearbrick นะคะว่าออกมาเป็นแบบนี้ ด้านหลังกับด้านหน้าเหมือนกันด้านบนนี้ นะคะ ตัวนี้เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลย ประมาณปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานี้เองนะคะ อันนี้พลอยก็มีโอกาสได้มานะคะ อ่า คราวนี้แกะ แกะไป แกะไปแล้วนะ แกะโชว์ไปแล้ว ก็เลยจะเอาตัวขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เจ้าหนูอะตอมนะคะ อันนี้ไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมีไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูด้วยท้ายคลิปวิดีโอนะคะ
Detail ก็คือตรงหูเขาเนี่ยจะเป็นกึ่งใสนะคะ เห็นเป็นอย่างนี้แฉกๆ signature ของเขานะคะ รองเท้าสีแดง มีเข็มขัดสีเขียวนะคะ ดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆไม่มีอะไรนะคะ ด้านล่างตรงเท้า
มีเขียนนิดหน่อย เขียนน่าจะเป็น เอ่อ ชื่อออกคนออกแบบนะคะ เทซุกะโปรดักชั่นนะคะ ให้ดู รองเท้าก็เหมือนเดิม Medicom Toy Bearbrick นะคะ เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือเจ้าหนูอะตอมตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น่ารักไหมคะ อ่า ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นอกจากตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันก็ยังมีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่ เล็กๆนี้ เดี๋ยวเอาเทียบกัน นี่นะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าสูงประมาณ เอ่อ สูงประมาณ เจ็ด เซนนะคะ เจ็ด เซน อ่า เห็นไหม อ่า ด้านหลัง ก็ถ้าสำหรับคนที่เริ่มสะสม bearbrick เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มกันจากไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามัน เอ่อ หาซื้อง่ายกว่า แล้วก็ เอ่อ ราคาค่อนข้างดี มีให้เลือกเยอะแยะที่จะสะสมนะคะ สำหรับคนที่ชอบของจิ๋วเนี่ย เอ่อ พวกแบบ Sonny Angel หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชอบมาสะสมไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเนี้ยนะคะ จะมาอยู่ในซีรีส์ สามสิบสาม นะคะ ก็คือพวกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ bearbrick ส่วนใหญ่จะเป็น เขาจะเรียกกันมันจะมีเป็นหมีซีรีส์กับเป็นหมีแบบว่าทำ Exclusive คือเป็นงานกล่องกล่องนึงเป็นตัวของมันเลย เช่นพวกโทกิโดกิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นไม่ได้อยู่ในซีรีส์ทำกับแบรนด์โดยตรงเลย แต่ว่ามันก็จะมีหมีซีรีส์ ซึ่งอะตอมเนี่ย ถ้าเรามาดูข้างกล่องหมีซีรีส์อันเนี้ย อะตอมเนี่ยอยู่ในซีรีส์ สามสิบสาม นะคะ เห็นไหม ซีรีส์ สามสิบสาม เป็นซีรีส์ Anniversary ครบ สิบห้า ปีด้วยนะคะ เวลาพวกหมีซีรีส์เนี่ยดูข้างกล่อง ดูข้างกล่องจะมีบอกเลยว่า มันจะมีแยกเป็นอย่างนี้ มันจะมีแยกเป็นตัว Basic สะท้อนเนาะ ตัวเจลลี่ ตัว pattern ตัวธง เนาะ แล้วก็มีตัว ไซไฟ ส่วนอะตอมเนี่ยจะอยู่ในตัวที่เป็นตัวคิ้วนะคะ ซึ่งข้างๆกล่องเนี่ยมันจะมีบอกว่ามี chance กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะที่จะได้ตัวนี้ของตัวอะตอมเนี่ยก็คือ เก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าประมาณร้อยตัวจะเจออะตอมสักเก้าตัวเนาะ ซึ่งหนึ่งกล่องของซีรีส์มันมีแค่ยี่สิบสี่ตัว แปลว่าในหนึ่งกล่องอะร้อยหารลงมาสี่ ยี่สิบห้า ก็คือในหนึ่งกล่องมันจะมีประมาณสอง สองถึงสามตัวเนาะที่เป็นอะตอม ถือว่าหาไม่ได้ยากนะคะ แต่ตัวที่หายากคือตัวนี้ นี่อะตอมใช่ไหม นี่น้องสาวอะตอม ตัวนี้คือตัว Secret รู้ได้ยังไงว่าเป็นตัว Secret ก็คือว่าในนี้มันไม่มี ในกล่องมันไม่มีเลยที่จะเป็นตัวนี้ มันมีแค่อะตอม แล้วก็มีเป็นแบบแมว แมวกวัก ดีเจ โพโกล่า ตัวเด็กผู้หญิง ตัวเอลวิส แต่ไม่มีตัวน้องสาวอะตอมอยู่อยู่หน้ากล่องเลยนะคะ คือตัวนี้เป็นตัว Secret นั่นเองอะให้ดูรอบๆอ่ะนี่ อยู่คู่กับอะตอมอย่างนี้ ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็หมีซีรีส์เนี่ยที่สำคัญเลยที่คนญี่ปุ่นเขาแบบเหมือนกับแบบว่า เอ้ย มันต้องมาคู่กันนะ ก็คือการ์ดนะคะ คือแต่ละตัวเนี่ย อย่างอะตอมอย่างเงี้ย มันก็จะมาคู่กับการ์ดของเขาเนาะ อย่างน้องสาวอะตอม ก็จะมาคู่กับการ์ดของน้องสาวอะตอมแบบนี้ อยู่ในกล่องของหมีซีรีส์หนึ่งกล่องนะคะ ราคาของหมีซีรีส์โดยประมาณก็จะอยู่ประมาณกล่องละสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ คราวนี้เราก็ต้องเสี่ยงดวงเอาว่าเราจะได้ตัวไหน ถ้าเกิดเราได้ตัว Secret ก็โหคุ้มแหละ เพราะว่าตัว Secret เนี่ยขายกันอยู่แบบ สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้น แต่เราไปเปิดกล่องกล่องละสองร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบได้ตัวเป็นเจลลี่หรือแบบธงบางอย่างก็อาจจะแค่ขายได้เท่ากับราคาที่เราเปิดกล่องเนาะ ก็ต้องลุ้นกัน แต่ว่าความสนุกของหมีซีรีส์ก็คือการที่เราต้องเก็บให้ครบ แล้วก็ได้ตัว Secret นี่แหละค่ะ โอเค ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ได้ความรู้บ้างนะคะ ถ้าเกิดอยากจะให้พลอยรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็รบกวน subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ